สุขหรือทุกข์ ที่เราเจอฉันมีกันและกันเรื่อยไป
โจ รู้จักพยาบาลชื่อลดาหรือเปล่า
ลัดดา ลัดดาไหนอะ นี่สี่สี่คิดว่าโจจะต้องรู้จักผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้อะจ๊ะหืม
ไม่จำเป็นต้องรู้จักผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้หรอก
อืม
แต่โจรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
ลัดดา ลัดดา ไม่ เขาเป็นใคร
แน่ใจนะว่าไม่รู้จัก
นี่ สี่ สี่ไว้ใจกันบ้างสิจ๊ะสี่ก็เห็นว่าช่วงนี้โจทำงานหนักจะตายแล้ววันนี้โจก็กลับบ้านเร็วด้วย
กลับบ้านเร็ว แต่เสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่บ้านเลย แล้วเดี๋ยวนี้ไปพัทยาเกือบทุกอาทิตย์เลย
อ้าวนี่ก็ลูกค้าก็อยู่ที่นู่นนี่คิดว่าโจอยากไปอ่ะ เอางี้ไหมอ่ะเสาร์อาทิตย์นี้ไปด้วยกันหืม
ไปไม่ได้อ่ะ วันเสาร์ลูกติดเรียนพิเศษ วันอาทิตย์เรียนดนตรี
น่าเสียดายเลย
นี่ที่ชวนเนี่ยเพราะรู้ว่าไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โหสินี่สิคิดมากจังเลยอ่ะหืม
นี่อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ยนี่ไงโทรศัพท์โจ นี่ สิเช็คได้เลยนะอ่ะ เช็คเลย เดี๋ยวโจขอเก็บเคลียร์ขยะบนโต๊ะก่อน โอ้ไม่มีใครมาเก็บอะไรบนโต๊ะ ขยะทั้งนั้น เป็นไง ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม อืม นี่เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าโจขอขึ้นไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวลงมากินข้าวด้วยนะไป
เดี๋ยว
มีอะไรจ๊ะ
เย็นนี้อยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้สิทำให้อร่อยทั้งนั้นเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้สิย่างสเต็กให้นะ
อืมจ้ะมีเดียมแหลนะ ขอนมเย็นด้วย นะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวโจขอเคลียร์โต๊ะแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวตามไปนะ
คุณซาซิ สวัสดีค่ะ วันนี้มาถึงออฟฟิศเลยนะคะ
ค่ะวันนี้เด็กๆเลิกเรียนเร็วนะคะนัดจะไปทานข้าวเลยแวะมารับโจ
ค่ะ
สิเอามาฝากคุณปลางค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทีหลังไม่ต้องเอาของแพงๆมาฝากปลางก็ได้นะคะปลางก็แค่เลขาตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะ
เลขาตัวเล็กๆแต่มีความสำคัญกับบริษัทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญ เป็นคนที่สิไว้ใจ เออ ว่าแต่ตอนนี้มีข่าวอะไรที่สิควรจะรู้บ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะตอนนี้เงียบมากเลยค่ะคุณโจไม่มีเจาะแจ๊ใครเลยค่ะ
ค่ะ แล้วที่พัทยาล่ะคะ
ที่พัทยาคุณโจไปเรื่องงานจริงๆค่ะคุณโจต้องไปเตรียมงานเรื่องตกแต่งโรงแรมที่โน่นนะคะ
คุณปลางไม่ไปด้วยเหรอคะ
อ๋องานนี้ปลางไม่ได้ไปอะค่ะแต่ถ้ามีข่าวอะไรเนี่ยปลางจะแจ้งให้ทราบทันทีเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าแขกเนี่ยมันจะได้โฟลว์กันได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ สีตรงนี้สวย
อ้าวเด็กๆอ้าวสวัสดีครับสวัสดีคุณแพทลูก
สวัสดี สวัสดีครับ
ลูกๆผมเองครับ
ค่ะ
ต้นกล้าข้าวหอม
น่ารักจังเลยคนนี้ข้าวหอมหรือเปล่าคะ
อ่ะ ขา
ข้าวหอมกี่ขวบแล้ว
เจ็ดขวบแล้วครับ
โอ้โห เป็นสาวแล้ว น่ารักจังเลยค่ะ
อ้าวสี่ มาไงจ๊ะเนี่ย
ก็ไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็จะมารับโจไปทานข้าว
อ๋อ อ่ะคุณแพทครับนี่สาสิภรรยาผมครับ สิจ๊ะนี่คุณแพท media planner มือหนึ่งเลยนะตอนนี้เราทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โห media planner ต้องมาคุยกับบริษัทออกแบบถึงนี้เลยเหรอคะ
คือพอดีว่าแพทมีธุระด่วนจะต้องมาคุยกับพี่โจนะคะก็เลยแวะมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวแพทจะรีบคุยธุระให้เสร็จนะคะพี่โจจะได้มีเวลาให้ครอบครัว
ครับ
ถ้างั้นสีกับลูกเดี๋ยวไปรอข้างนอกนะ
จ้ะ งั้นไปรอคุณแม่ข้างนอกนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วโจตามไปนะจ๊ะ
พ่อครับบ้านนี้มันเข้าทางไหนอะครับ ต้นกล้า
นี่นะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าผมพยายามที่จะทำให้เมื่อแขกเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีสถานที่โอโถงเมื่อกี้นะครับล็อบบี้เนี่ยผมอยากจะให้เมื่อแขกโรงแรมเข้ามา
ค่ะ
คุณปรางคะ ผู้หญิงที่อยู่ในห้องใครคะ
อ๋อคุณแพทค่ะ
คุณแพท
คุณแพทจากบริษัทเอเจนซี่อะค่ะเจอกันหลายครั้งแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
วันนี้แพทดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอพี่สิตัวจริงพี่โจพูดถึงพี่สิบ่อยๆเลยนะคะ
พูดว่าอะไรคะ
ก็บอกว่าพี่สิเนี่ยเคยทำงานวงการโฆษณาค่ะแล้วแถมยังเป็นครีเอทีฟมือทองด้วยนะคะ
คุณแพทย์อยากเจอสีมานานแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะพอดีแพทเพิ่งกลับจากเมืองนอกอะค่ะก็เลยอยากจะคุยกับคนที่มีความรู้ในเรื่องวงการโฆษณาบ้านเราบ้างและพี่โจเนี่ยก็บอกว่าพี่สิเคยเป็นครีเอทีฟมือทองแพทก็เลยอยากจะเจอตัวจริงมากเลยค่ะวันหลังเนี่ยขอความรู้จากพี่สิบ้างนะคะ
ยินดีค่ะ
แต่ถ้าทางวันนี้จะเป็นวันครอบครัวนะคะแพทไม่กวนดีกว่าให้ไงวันหลังแพทขอนัดพี่สิไปคุยกันแบบผู้หญิงผู้หญิงได้ไหมคะ หวังว่าพี่โจคงจะไม่ว่า
ตามสบายเลยครับ
ถ้างั้นแพทขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งนะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ
พี่โจคะวันนี้แพทได้ความรู้ใหม่ไปเยอะแยะเลยอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ คุณแพทครับ
ค่ะ
เอ่อคือ เรื่องที่ พัทยาครับ
เรื่องคุณระดาเหรอคะ
ครับ
พี่โจไม่ต้องห่วงนะคะแพทรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดและอีกอย่างเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็ต้องรักษาความลับเพื่อนถูกไหมคะ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะคะ
เชิญครับ
จับมือฉัน จับกันไว้ ให้เชื่อ
คุณแพทนี่ก็สวยดีนะโจ
คุณแพทนะนะสวย แต่โจชอบผู้หญิงสวยแบบสีมากกว่า
ไม่ต้องทำเป็นชมเลย นี่พยายามกลบเกลื่อนอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
กบเกลื่อนอะไร นี่โจไม่มีทางคิดอะไรอย่างนั้นกับคุณแพทเขาเด็ดขาด
อืม ต้องคิดยังไงอ่ะ
<laughs> ก็แค่เพื่อนร่วมงาน
คุณแพทบ้านเขาอยู่ไหนเหรอ
เอ้า จะไปรู้เขาได้ยังไง
แล้วเขามีแฟนหรือยัง
นี่สิ ไม่ต้องเอาโจเข้าไปโยงอะไรกับคุณแพทเลยนะ โจกับคุณแพทไม่มีทางเป็นอะไรกันได้เด็ดขาด
งั้นก็แล้วป่ะ
ปิดเรื่อง
เปลี่ยนช่อง
เอ้า ช่องนี้อีกอะ ไม่เบื่อ
แพทน่ะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยของซันกับอ้อมเองค่ะ
อืมพี่ก็พอจะเดาได้น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ซันเคยเล่าให้พี่ฟัง
แต่อ้อมกับแพทไม่ได้สนิทกันหรอกนะคะเรียนคนละคณะ แต่คนนั้นน่ะ เพื่อนรักซันเลยล่ะค่ะ
เพื่อนรักอะไรล่ะคะ เพื่อนแค้นซะมากกว่า
แต่วันนั้นเขาก็ดูดีนะไม่ได้มี พิษภัยอะไรนะ
แต่พี่สิคะ ปกติแล้วยายแพทเนี่ย เขาไม่ใช่คน friendly แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะขอคำแนะนำจากคนอื่นง่ายๆซะด้วย
ซันคิดมากไปหรือเปล่า ว่าคุณปลางที่เป็นสายพี่เนี่ยเขาบอกว่า โจกับแพทก็ไม่ค่อยสนิทกันมากเป็นผู้ร่วมงานกันธรรมดา และอีกอย่างเขาก็รู้ว่าโจมีครอบครัวแล้ว
แต่พี่สิเคยพูดเองนะคะว่าผู้หญิงสมัยนี้ชอบผู้ชายสำเร็จรูป แล้วพี่สิคิดว่าเขาจะแคร์หรอคะว่าพี่โจมีครอบครัวแล้ว
แต่ดูท่าทางคุณแพทเขาก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่จะมาไล่จับผู้ชายมีเงินนะ เพราะพี่ก็สืบแล้ว ครอบครัวเขารวยมาก พ่อเขาเป็นด็อกเตอร์แม่เขาเป็นไฮโซ แล้วตัวเองก็หน้าที่การงานดีนะ
แพทอาจจะไม่ได้ชอบพี่โจที่เงิน ก็อาจจะชอบที่อย่างอื่น พี่สิคะซันว่าเรื่องนี้มันมีอะไรผิดปกติอะค่ะ ซันอยากให้พี่สิระวังตัวไว้ก็ดีนะคะ
ฮัลโหล
พี่สิคะ คือซัน ซันมีเรื่องอยากจะขอร้องนะคะ
ได้เลยแต่พี่ต้องจัดการเรื่องโจให้เสร็จก่อนนะ
พี่โจ พี่โจทำไมเหรอคะ
ก็เรื่องที่โจเอาเด็กไปซุกไว้ที่ไหนสักแห่งอะสิ พี่กำลังจะจับได้แล้วซันมีอะไร
ก็ ก็ทีมงานซันนี่สิคะ มันแสบที่สุดเลยอะค่ะมันชิ่งงานกันไปหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นดึงดึงไว้ก่อนนะ พี่เสร็จเรื่องโจเมื่อไหร่หรือพี่โทรหา
เออพี่สิฮัลโหล
ระดา พี่ว่าช่วงนี้เราคงต้องเจอกันน้อยลงนะ
ทำไมล่ะคะ
ก็เราไปพัทยากันสามอาทิตย์ติดแล้วอ่ะ สิเขาก็เลยเริ่มสงสัย
อืม มีหน้าล่ะพี่สีถึงมาหาลดาที่โรงพยาบาลนะคะ
ไปหาระดาที่โรงพยาบาล แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
พี่เขาถามลดาว่า รู้จักพี่โจหรือเปล่าอะค่ะ
แย่แน่ๆเลยฮะ ไม่รู้ว่าไปได้กลิ่นมาจากไหน
เบอร์ใครโทรมาตอนนี้
อย่ารับนะ เบอร์สิเบอร์สิ เบอร์นี้โทรมาอย่ารับนะอย่ารับเลยอย่ารับ
อ้าวแล้วถ้าเรายิ่งไม่รับพี่เขาก็ยิ่งสงสัยสิคะพี่โจ ดังอีกแล้วค่ะพี่โจ
ไม่เป็นไรลัดดา พี่จะรับผิดชอบเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบอร์ใครคะ
เบอร์สมชายครับ
สมชายไหนคะ
เออ ก็สมชายไงครับแล้วคุณล่ะครับเป็นใครโทรหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันเจอเบอร์คุณที่บ้านฉันนะคะ ฉันสงสัยว่าคุณเป็นใคร คุณทำงานที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นเอ่อ ผมเป็น บุรุษพยาบาลครับ
แล้วทำไมเบอร์คุณถึงมาอยู่ที่ซองประวัติสุขภาพของสามีฉันล่ะ
เอ่อ ผมเป็นบุรุษพยาบาลแต่ก็ แต่เอ่อ แต่ก็ขายขายประกันด้วยครับ
ขายประกันเหรอ
ครับ เป็นอาชีพเสริมของผมแหละครับ เวลามีลูกค้ามาที่โรงพยาบาล ผมก็ให้เบอร์แบบนี้ไปทุกคนเลยครับ เผื่อว่าจะมีใครสนใจซื้อประกันกับผมนะครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่ ผมคุยไม่ได้แล้วติดธุระอยู่ถ้าพี่สนใจซื้อประกันกับผมพี่โทรหาผมใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ขอบใจมากไอ้น้อง แค่นี้ช่วยชีวิตพี่ไว้ได้เยอะเลย อืม
ขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าเรียกใช้บริการผมใหม่นะครับ
เออ ลัดดาคงจะต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วล่ะจ้ะ
นี่ พี่โจกลัวเมียขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ได้กลัว พี่เกรงใจ
แล้ว ถ้าลดาไม่เปลี่ยนเบอร์ล่ะคะ
ก็ตามใจจ้ะแต่ถ้าสิเขารู้เข้าเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกอะ
งั้นลดาเปลี่ยนเบอร์ก็ได้ค่ะพี่โจ
แต่ถึงยังไงอะ เราคงต้องหยุดเจอกันสักพักจริงๆแล้วล่ะ
สักพักนี่มันนานแค่ไหนอะคะพี่โจ
อืมก็สักประมาณเดือนสองเดือนนะจ๊ะ
เดือนสองเดือน พี่โจคะ ระดาทนคิดถึงพี่โจนานขนาดนั้นไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะ เราเคยตกลงกันแล้วไงจ๊ะ
ค่ะ
ลดา ถ้างั้น เราสองคน แยกย้ายกันเลยนะ เอ้า สิ ยังไม่นอนอีกเหรอ ก็ย่องเข้ามากลัวเสียงดังแล้วสิจะตื่น
โจไปไหนมา
ช่วงนี้ประชุมทุกวันเลยอ่ะ
โจ รู้จักคนที่ชื่อสมชายไหม
สมชาย อ๋อไอ้สมชายที่โรงพยาบาลว่ะไอ้นี่มันขายประกัน สิรู้จักมันด้วยเหรอ
เคยคุยกันครั้งหนึ่งอะ
โอ้โหไอ้นี่โทรไปทั่วเลยนะสิอย่าไปสนใจมันชอบโทรมาตื้อขายประกันอ่ะอย่าไปซื้อมันอ่ะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาคุยด้วยนะ
นี่ จริงๆแพทก็ตกใจเหมือนกันนะคะที่จู่ๆคุณสิก็โทรมา
ก็คราวที่แล้วคุณแพทบอกว่าคุณแพทอยากจะคุยเรื่องงานเอเจนซี่ไม่ใช่เหรอคะ วันนี้สิว่างก็เลยโทรหาคุณแพทนะคะ
แล้วเบอร์โทรแพท
ได้มาจากโจค่ะ
ค่ะ
คุณแพทกลับมาเมืองไทยนานแล้วเหรอคะ
สามเดือนค่ะ
สวยๆอย่างนี้ ยังโสดอยู่ป่ะคะ
ก็ มีคนมาจีบบ้างนะคะก็คุยคุยไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตน จริงๆเรื่องของแพทก็มีแค่นี้แหละค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณสิมีเรื่องอยากจะคุยกับแพทมากกว่า เรื่องพี่โจเหรอคะ ตรงๆเลยนะคะ ใช่